football FA คอมมูนิตี้ชิลด์ซึ่งจะเล่นกันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับในปีนี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่าง Arsenal กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นกันที่เวมบลีย์ในกรุงลอนดอนนะครับปกติแล้วเนี่ย football รายการนี้จะนำเอาแชมป์football ลีกกับแชมป์ football ถ้วยมาดวลกันแต่เนื่องจากว่าฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้ได้ทั้งแชมป์ Premiereleague แล้วก็แชมป์ FA คัพเพราะฉะนั้นคู่เตะก็เลยมาเป็น Arsenal ซึ่งได้รองแชมป์ Premiereleague นะครับแมนซิตี้ฤดูกาลที่แล้วได้ 3 แชมป์เลยนะครับและ 1 ใน 3 แชมป์ที่พวกเขาได้เนี่ยเป็นการปาดหน้า Arsenal นะครับเพราะ Arsenal นะนำ มาแทบจะตลอดทั้งฤดูกาลแล้วก็มาแผ่วปลาย ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Arsenal ไม่ได้แชมป์ ส่วนหนึ่งก็คือการที่พวกเขาแพ้แมนซิตี้ไปกลับนะครับทั้งเหย้าและเยือนเพราะฉะนั้นเนี่ยฤดูกาลนี้ Arsenal ของมิเคล อาร์เตต้าดูเหมือนว่าต้องการจะมาล้างตาเต็มที่นะครับพวกเขามีการ เสริมทัพที่น่าสนใจ 3 คนที่ได้เข้ามาก็ต้องบอกว่าน่าจับตามองมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไคฮาแวร์ตนะครับที่ได้มาจากเชลซีเพราะเล่นได้ทั้งกองหน้าหรือไปเล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับขณะที่ดีแคนไรส์นะครับได้มาจากเวสต์แฮมก็น่าสนใจนะครับว่าวันนี้จะถูกใช้งานในตำแหน่งไหนนะครับอีกคนก็คือยูเรียนทิมเบอร์นะครับซึ่งเล่นได้หลากหลายมากทั้งแบ็คขวา ปากหลังตัวกลางหรือแม้กระทั่งช่วง pre-season ถูกจับไปเล่นเป็นแบ็คซ้ายซึ่ง มีการวิเคราะห์กันว่า อาร์เตต้าเสริมทัพได้ค่อนข้างดีแล้วก็ยังได้ ดาบิดรายาประตูอีกคนนึงนะครับมาจากเบรนท์ฟอร์ดแต่คาดว่าเกมนี้ คงจะยังไม่พร้อมนะครับเพราะเพิ่งย้ายมา ก็หวังที่จะล้างตาเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้นะครับ Arsenal หวังจะชนะแมนซิตี้นะครับเพราะเนื่องจากว่าตั้งแต่มิเคล อาร์เตต้าเนี่ยมารับงานคุม Arsenal เนี่ย อาร์เตต้าเคยนำ Arsenal ชนะแมนซิตี้แค่ครั้งเดียวนะครับใน football เอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศปี 2020 นะครับนอกนั้นเจอกันเนี่ยเสร็จ แมนซิตี้ของเป๊ปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะ Premiereleague 7 เกมที่เจอกันเนี่ย Arsenal แพ้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า Arsenal ต้องการจะเป็นแชมป์ Premiereleague พวกเขาต้องแก้ปมตรงนี้ก็คือชนะแมนซิตี้ให้ได้แม้ว่านัดนี้มันจะเป็นเกมที่ไม่มีความหมายเป็น football ชิงโล่การกุศลนะครับแต่มันก็เป็นการชิมลางนะครับประลองกำลังกันว่าใครจะ ดีกว่ากันในฤดูกาลที่กำลังจะเปิดในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย Arsenal เต็มที่แน่นอนส่วนแมนซิตี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย football รายการนี้ทุกคนก็มองว่าแมนซิตี้ของเป๊ปเนี่ยไม่ค่อยเน้นนะครับเพราะว่า2 ปีหลังเนี่ยแมนซิตี้ก็แพ้ทั้งเลสเตอร์นะครับแล้วก็ล่าสุดแพ้ ลิเวอร์พูลนะครับแต่ ในครั้งนี้ดูเหมือนว่าเป๊ปจะเน้นมากนอกจากดวลกับ อาร์เตต้านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอดีตมือขวาของเขาแล้วดวลกับ Arsenal แล้วเนี่ย เป๊ปยังหวังที่จะสร้างผลงานเหมือนกับ ที่เขาเคยคุมบาร์เซโลนากวาด 6 แชมป์ติดต่อกันในปี 2009 นะครับ ตอนนี้แมนซิตี้เนี่ยพวกเขาได้ไปแล้ว 3 แชมป์จากซีซั่นที่แล้วก็คือ Premiereleague เอฟเอคัพแล้วก็ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะทำให้ได้เหมือนกับบาร์เซโลนาในปี 2009 นะก็ต้องได้รายการนี้ก่อน FA Community Shield นะครับแล้วก็ต่อด้วย UEFA Super Cup แล้วก็ปิดท้ายด้วย football ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพและเป๊ปก็ประกาศมาแล้วนะครับว่า แมนซิตี้เนี่ย ยังต้องการ ผลการแข่งขันที่ดีโดยเฉพาะกับรายการนี้ทั้ง 2 ทีมนะครับ Arsenal เสริมทัพ 3 คนแมนซิตี้เนี่ย จริงๆก็มีทั้งเข้าและออกนะครับที่ออกไปแล้วเป็น รอยโหว่นิดนึงก็คืออินคายกุนโดอานนะครับที่หมดสัญญาแล้วก็เลือกที่จะไปเล่นกับบาร์เซโลนานะครับล่าสุดก็ปล่อยริยาดมาเรสไปเล่นในซาอุดิอาระเบียแต่ว่าเติมเข้ามานะครับ สองคนละนั่นก็คือมาโดโควาชิชนะครับแล้วก็ผ่านการเล่นให้กับทีมไปแล้วด้วยในเกม pre-season ก็ว่ากันว่าโควาชิชจะเป็นคนที่เข้ามาเล่นในตำแหน่งของอินคายกุนโดอันนะครับแล้วก็ล่าสุดยอตโกกวาดิโอนะครับที่ เซ็นสัญญาคว้าตัวมาจากแอร์เบไลป์ซิกแต่เกมเนี้ย คง ยังจะไม่มีส่วนนะครับ ทั้ง2ทีมก็ผ่านการเล่นเกม pre-season มาแล้วก็แพ้ทั้งคู่ในนัดล่าสุดนะครับ Arsenal เนี่ยเล่น รายการเอมิเรตคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็แพ้โมนาโก ในการดวลจุดโทษนะครับคือเสมอในเวลา 90 นาที 1 ประตูต่อ 1 ซึ่งปัญหาของ Arsenal ณเวลานี้นะครับก็คือสภาพความฟิตของผู้เล่นตัวหลักบางคนหนึ่งก็คือกาเบรียลเชซุสกองหน้าตัวเป้ามีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า วันนี้เล่นไม่ได้แน่ๆนะครับแล้วก็ต้องลุ้นว่าบูคาโยซาก้าซึ่งมีชื่อเป็นแค่สำรองในเกมกับโมนาโกจะฟิตพอไหมในเกมนี้อีกคนหนึ่งก็คือโอเลกซานเดอร์ซินเชนโกที่ก็ยัง ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มในการจัดทัพ ของอาร์เตต้าวันนี้นะครับแนวรับนะอาจจะต้องใช้ยูเลียนทิมเบอร์ไปเล่นเป็น แบ็กซ้ายนะครับซึ่งเขาทำได้ดีนะครับแบ็กขวาเป็นเบนไวท์และคู่เซนเตอร์ก็ยังเป็นคู่ที่แข็งแกร่งก็คือวิลเลียมซาลีบากับกาเบรียล โดซันโตสนะครับทีนี้ตรงกลางน่าสนใจมากเพราะเกมกับโมนาโกเนี่ย อาร์เตต้าทดสอบ ด้วยการใช้ดีแคนไรท์ไปเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวซ้ายซึ่งมันเป็นตำแหน่งเดิมของกานิชาก้าและตอนเล่น pre-season แรกๆเนี่ยคนที่เล่นตรงนั้นนะครับคือเรโนทอสซา สลับกับคาฮาบัตลงไปเล่น แต่ทีเนี้ยพอเอาดีแคนไรท์เล่นตรงนั้นก็เลย มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าทำไมตัดสินใจแบบนั้นเพราะปกติแล้วดีแคนไรท์น่าจะเล่นตรงกลางนะครับแต่เนื่องจากว่าโทมัสปาเตก็ยังอยู่ไม่ย้าย ก็เลยทดสอบเอาดีแคนไรท์เล่นทางซ้ายและปาเตอยู่ตรงกลางแต่เกมเนี้ยก็วัดใจนะครับว่าอาร์เตต้าจะ เลือกใช้ใครลงเล่นในแผงกองกลางมาร์ตินโอเดการ์ดน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงแล้วก็เลือกระหว่างปาเตกับดีแคนไรท์ตรงกลางหรือใช้ทั้งคู่นะครับแต่ถ้าใช้คนเดียวคนเล่นกลางซ้ายก็น่าคิดนะครับว่าจะเป็นทรอสซาไหมหรือเป็นคายฮาแวตแล้วก็ตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยเมื่อเชซุสเล่นไม่ได้นะครับก็น่าจะเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเพราะฉะนั้นถามว่าสมบูรณ์ไหมของ Arsenal ก็ไม่ 100% ส่วนแมนซิตี้นะครับก็น่าสนใจตรงที่ว่าวิธีการเล่น ในเกมวันนี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่านอกจากกุนโดอานซึ่งถือว่าเป็นคนที่สำคัญมากๆในฤดูกาลที่แล้วย้ายออกไปแล้วนะครับเควินเดอบรอยนะครับก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับเขาเจ็บตั้งแต่นัดชิงยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็อยู่ในช่วงเรียกความฟิตนัดเนี้ย ก็ไม่น่าจะมี ผมไม่มีชื่ออยู่ในทีมนะครับทีนี้นักเตะใหม่อย่างโควาชิช จะได้ลงเล่นอะไรเลยไหมแล้วจะเล่นในแท็กติกเดิมหรือเปล่าก็คือมีการดันเอาจอห์นสโตน จากเซนเตอร์นะครับเวลาทีมเป็นฝ่ายครองบอลขึ้นมาเล่น เป็นกลางรับคู่กับโรดี้นะครับแล้วก็ใช้หลังยืน3คนซึ่งน่าจะยืนพื้นนะครับด้วยคายวอลเกอร์ลูเบนดิอาสแล้วก็เนธานอาเก้ที่หายเจ็บกลับมาพอดีนะครับส่วนตรงกลางถ้าเล่นในแท็กติกเดิมนะครับคือใช้หน้าเป้าคนเดียวก็คือเออร์ลิงฮาลันโควาชิชน่าจะได้เล่นนะครับแล้วก็ตัวทางด้านซ้ายแจ็คกีริตส่วนด้านขวาตรงนี้ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับว่าจะใช้ใครเล่นซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแบโดซินวา ได้ลงเล่นนะครับก็เป็นไปได้ที่จะเป็นแบโดซินวาและตำแหน่งของเดอบรอย ในเกมวันนี้ถ้าเล่นในแท็กติกเดิมนะครับจะเป็นฟิลโฟเดนไหมหรือเจ้าหนูเจมส์แม็กเอทีที่ได้เล่นบ่อยนะครับในเกม pre-season แต่น่าจะเป็นฟิลโฟเดนมากกว่าหรือ อาจจะมีการปรับ มาเล่นด้วยการใช้ฮูเลียน อัลวาเรสยืนเป็นกองหน้าคู่กับเออร์ลิงฮาลันเลยนะครับเหมือนกับเกม pre-season นัดล่าสุดที่เล่นกับแอตเลติโกมาดริดแล้วก็แพ้1-2นั่นแหละนะครับแล้วก็ใช้กลางรุก3คนคือฟิลโฟเดนแบโดซินวาแล้วก็แจ็คกีลิชนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับของเป๊ปซึ่งน่าสนใจมากว่าเนี่ยอาร์เตต้าจะมาไม้ไหนเป๊ปจะ เล่นอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นการดวลกันยกแรกเพราะว่ากลายเป็น2ทีมที่ถูกจับตามองว่าน่าจะเป็นคู่ที่จะเบียดแย่งแชมป์ Premiereleague กันในฤดูกาลนี้ก็คาดเดาลำบากนะครับว่าใครจะชนะเพราะว่าแมนซิตี้ก็ถูกมองว่าไม่ค่อยเน้นไม่ค่อยจริงจังกับรายการนี้แต่ตามข่าวก็บอกว่าเป๊ปต้องการชัยชนะส่วน Arsenal ไม่ต้องพูดถึงอาร์เตต้าเนี่ย ยอมรับว่า ตั้งแต่พลาดแชมป์ Premiereleague เนี่ยนอน หลับไม่สนิทมาตลอดเลยนะครับหวังรอเวลาที่จะมาล้างตาแมนซิตี้เพราะฉะนั้น Arsenal ต้องการชัยชนะในเกมนี้มากแต่เล่นออกมาแล้วเนี่ย ผมก็ยังมองว่าแมนซิตี้ ดีกว่าเพียงแต่ว่าคำว่าดีกว่าเนี่ยเมื่อไม่มีเดอบรอยลงมาเป็นตัวเปิดบอลทีเด็ดในการเข้าทำไม่มีกุนโดอานซึ่งสามารถที่จะ สร้างสรรค์เกมจากตรงกลางได้เนี่ย มันจะดีพอที่จะ เจาะแนวรับของ Arsenal ที่ได้วิลเลียมซาลีบากลับมาจับคู่กับกราเบียลแล้วนะเข้าไปยิงประตูได้ไหมขณะเดียวกัน Arsenal นะครับใน โฉมใหม่เนี่ยจะมีทีเด็ด ในการที่จะเจาะแนวรับของแมนซิตี้เข้าไปยิงหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีเชซุสและบูโยซาก้าก็ไม่รู้จะ 100% หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นบอลที่ผมมองว่า 60-40 แมนซิตี้ ยังเหนือกว่าผมยังให้น้ำหนักไว้ที่แมนซิตี้นะครับเพราะว่าเจอกันในช่วงหลังๆเนี่ยก็ชนะตลอดซีซั่นที่แล้วนะนอกจาก Premiereleague 2นัดก็ยังชนะใน FA คัพด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าให้เลือกนะครับผมเชื่อว่าปีนี้แมนซิตี้จะมา คงไม่ปล่อย Arsenal ได้แชมป์รายการนี้ง่ายๆ เป็นการตัดไม้ข่มนามก่อนเพราะว่า แมนซิตี้จะชนะ Arsenal และจะได้แชมป์ FA Community Shield ในปีนี้ครับ